นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหจะต้องเคลียร์มหากาพย์ให้มันจบภายในวันนี้นะครับสื่อแฉเลยนะว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยนัดพบบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาครับจะจบปัญหาให้ได้ในวันนี้นะครับให้มันจบซะอะไรประมาณนั้นนะครับมาฟังกันหน่อย มหากาพย์เฟรงกี้เดยองครับย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะได้ข้อสรุปหลังสตาร์ชาวดัตช์เนี่ยจะเข้าพบต่างดาวบาร์เซโลนาเพื่อเคลียร์อนาคตในวันนี้ตามการรายงานจากสเปนนะครับ เฟรงกี้เดยองเนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของเอริกเทนฮากต้องการตัวไปเสริมทัพในซัมเมอร์นี้เขามีข่าวกับทัพปีศาจแดงมาตลอดซึ่งทั้งสองสโมสรสามารถตกลงค่าตัวกันได้แล้วที่85ล้านยูโรแต่เป็นทางนักเตะเองที่ยืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่าไม่ต้องการย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแม้แต่น้อยนะครับ เหตุผลหลักๆเนี่ยของนักเตะน่าจะมาจากสโมสรยังค้างค่าเหนื่อยอยู่17ล้านยูโรไม่ชอบสภาพอากาศในอังกฤษและอาจรวมถึงโอกาสเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ รายงานล่าสุดจากสปอร์ตและก็ AS เนี่ยออกมาเปิดเผยว่าเฟรงกี้เดยองซึ่งขณะนี้ออกทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมอยู่ที่สหรัฐอเมริกามีนัดพบกับผู้บริหารของบาร์เซโลนาอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้เพื่อเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้มันจบนะครับ ถือว่าเป็นการเจรจาต่อเนื่องหลังชาบี้เอนันเดสเนี่ยได้แจ้งกับลูกทีมไปแบบตรงๆก่อนหน้านี้ว่าถ้าอยากจะอยู่ต่อต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ บาร์เซโลนาเนี่ยกำลังทำทุกอย่างเพื่อบีบให้เฟรงกี้เดยองย้ายทีมเพราะต้องการค่าตัวมาปรับสมดุลทางการเงินของสโมสรหลังสโมสรหมดไปมากครับการเสริมทัพคว้าราฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และกำลังจะได้ตัวชูกุนเด้มาจากเซบีย่าด้วยนะครับ นอกจากนี้บาร์เซโลนาจำเป็นต้องเร่งปล่อยผู้เล่นในทีมออกไปเพื่อลดค่าเหนื่อยลงมาอยู่ในระดับที่สามารถลงทะเบียนกับนักเตะใหม่ให้ได้นะครับโอ้โห พรุ่งนี้เช้าน่าจะรู้เรื่องแล้วสำหรับเฟรงกี้เดยองครับน่าจะได้บทสรุปให้มันจบสักทีนะครับวันนี้มีนัดคุยกับบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาแล้วสำหรับเฟรงกี้เดยองนะครับเคลียร์ซะเคลียร์ให้มันจบนะครับจะได้ไม่ต้องค้างคาจะอยู่หรือจะไปนะครับคืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยรู้แน่นอนนะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นให้มันจบสักทีครับสำหรับมหากาพย์เฟรงกี้เดยองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าจะเป็นบาร์เซโลนานะครับก็ต้องมาดู